ในการปลูกมะเขือเทศนั้น เราก็อยากให้ต้นมะเขือเทศของเรามีสุขภาพดีแล้วก็ปราศจากเชื้อโรคค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาใช้ยาแอสไพรินค่ะ ผสมน้ำแล้วก็ฉีดต้นมะเขือเทศ เพื่อป้องกันเชื้อโรค จากการทดลองแล้วก็การวิจัยนะคะ เขาบอกว่าสามารถลดการเกิดเชื้อโรคได้ 47% ค่ะ แถมยานี้นะคะ ช่วยให้ต้นมะเขือเทศของเราเนี่ยมีลูกดก แล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูยาแอสไพรินค่ะว่าทำไมเราถึงใช้กับมะเขือเทศ ในยาแอสไพรินนี้เขามีกรดตัวหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่ากรด salicylic acid หรือกรด salicylic acid นะคะ กรดตัวนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับมะเขือเทศอย่างไร คือตามธรรมชาติของมะเขือเทศเนี่ยถ้ามีเชื้อโรคเกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับสารหรือกรดที่มีอยู่ในตัวยาแอสไพรินค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันของมะเขือเทศมาต่อสู้กับเชื้อโรค นั่นก็หมายความว่ามีเชื้อโรคเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศผลิตฮอร์โมน แล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ไปต่อสู้กับเชื้อโรค แต่ว่าถ้าเราใช้ยาแอสไพรินซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับฮอร์โมนในมะเขือเทศนี้ ฉีดต้นมะเขือเทศ ก็เหมือนกับว่าตอนนั้นยังไม่เกิดเชื้อโรค แต่เราป้องกันเชื้อโรคไว้ก่อนนะคะ พอมีเชื้อโรคเกิดขึ้นเนี่ย ต้นมะเขือเทศก็สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้เลย ก็เป็นการทำให้ต้นมะเขือเทศนี้นะคะ ลดการเกิดเชื้อโรคไปได้ 47% ค่ะ ในการทำนั้นก็ง่ายๆค่ะ เราก็มีโหลแก้วเนาะ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป ประมาณครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอายาแอสไพริน ยานี้มีขนาด 500 มิลลิกรัมค่ะ เราก็ใส่ลงไปในน้ำ ใช้ช้อนคนค่ะ ถ้าจะให้ดีทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ยาละลายให้ดีค่ะ เพราะว่าถ้ายาไม่ละลายดีนะคะ เขาก็จะไปติดหัวฉีด แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากยาแอสไพรินละลายในน้ำดีแล้วนะคะ เราก็จะเอามาผสมลงในน้ำค่ะ อัตราส่วนยาแอสไพริน 1 เม็ด 500 มิลลิกรัม ต่อน้ำ 4.5 ลิตร หรือ 4 ลิตรครึ่งค่ะ อันนี้ในบัวรดน้ำเราได้ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ 4 ลิตรครึ่ง เราก็เอายาแอสไพรินที่ละลายดีแล้วใส่ลงไปค่ะ ก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ไม้คนก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วเราก็ เทใส่ในขวดพลาสติกสีขาวนี่ค่ะ เพื่อเอาไปพ่นต้นมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะฉีดยาแอสไพรินที่ผสมกับน้ำในต้นมะเขือเทศค่ะ เราควรฉีดในช่วงตอนเย็นเนาะในช่วงที่ไม่มีแดดนะคะ เพราะว่าถ้ามีแดดเนี่ยเขาอาจทำให้ใบไหม้ได้นะคะ ตอนที่จะใช้เนี่ยก็ทดลองดูก่อนเนาะ เพราะว่าบางที่เนี่ยอากาศก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปฏิกิริยาก็จะไม่เหมือนกัน ทดลองดูก่อนน่าจะดีที่สุดค่ะ ในการฉีดนั้นเนาะเราก็ฉีดทั้งด้านบนด้านล่างของใบทั่วทั้งต้นเลยนะคะ ในการฉีดพ่นยาแอสไพรินผสมน้ำเราควรทำเป็นประจำค่ะ 2 อาทิตย์ต่อ 1 ครั้งค่ะ ถ้าสนใจก็ลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ